สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นาไปส่งไอ้บลูเบอร์รี่ลูกค้ามาค่ะ แล้วก็ว่าจะไปเก็บ ไอ้เห็ดนะพี่น้อง ว่าจะไปเก็บบัวแบต่อ แล้ว มันผ่าน ป่าเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ นาก็เลย ขอคุณฝรั่งแวะ แต่มันฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เห็ดมันเริ่มแห้งแล้วค่ะ เห็ดแห้งมากเลย นาไม่ได้เอากระเป๋าเอาไม่ได้มีถุงไม่ได้มี ตะกร้ามาใส่ด้วย ไปจ้าเดี๋ยวฟ้าวยางไปก่อนจ้าพี่น้อง ไปดูเห็ดผึ้งหวานมันจะขึ้นไหม เรามาลุ้นมาดูกันนะคะทุกคนว่ามันจะขึ้นไหม นี่มีเห็ดผึ้งน้อยนี่ขึ้นแล้วค่ะทุกคนแต่แก่แล้ว วันนั้นนามามันเพิ่งขึ้นดอกเดียวไง นาเลยคิดว่าเผื่อมันจะขึ้นอีก เมื่อนั้นก็เอาไป ผัดเนยจ้ะพี่น้อง ผัดเนยกินอร่อย หอมหวาน บลูเบอร์รี่นาหมดแล้วไงนาก็ต้องไปเก็บอีก เพราะมันมีลูกค้าสั่งเข้ามาทุกวันอยู่ค่ะ แต่ของ ลูกค้าเก่าอ่ะที่เขาสั่งไว้น่ะ ก็ เขาไม่รีบ เราก็เก็บให้คนอื่นไปก่อน อ้าวมีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มีหรือเปล่า ส่วนมากมันจะเป็นโซนเนี้ยที่มันจะขึ้นก่อนบ้านเขานะ นี่เดี๋ยวจ้าพี่น้อง มีแล้ว2 ดอกค่ะทุกคน นี่จ้า แล้วก็นี่จ้า น่ะมาแล้ว อุ้ยเน่าแม่พี่น้อง อุ้ย ยังเน่า น้อยๆอยู่ก็ได้ นิ่มแล้วอ่ะ อันนี้สวยค่ะทุกคน อันนี้ได้นาไม่ได้เอามีดมานะคะ ถุงกระดาษก็ยังบ่มีเลย สวยงามค่ะทุกคนแน่นมาก เสียดายดอกนี้ไม่ได้นะคะเนี่ยดอกนี้ไม่ได้ หนอนเจาะนี่ค่ะ โดนเจาะกินหมดแล้ว ได้ดอกเดียวนี่ละวะมีอีกบ่พี่น้อง ไป ส่องอีกก่อนจ้ะ ส่องดีๆ พออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวาน ได้แล้วค่ะทุกคน ได้2ดอกแล้ว โอเคดูทั่วแล้วมี2ดอก อุ้ยพี่น้อง พี่จ้า ว้าด ใหญ่แล้ว หันในเท้าแล้วบ่ หันในเท้าหรอกจ้ะพี่น้อง ไปอบจะลุ้นนี่นะ โอ้ ขาเลึกโอ้มันติดกิ่งไม้ ก็เลยเอาขึ้นทางนี้บ่ได้ แต่นอนกินนะพี่น้อง ข่านะ ถึงดอกไหมอ่ะ โอ้ยน่าจะไม่เหลือแล้วค่ะ พรุนหมดแล้ว เบิ่งจ้ะโอ้ยหันได้ ใหญ่ป่านนี้แล้วเนาะ นอนเจาะกินก่อนจ้ะพี่น้อง เอ้า หน้าเลี้ยวเบิ่งอีกอยู่มีอีกบ่ ไม่มีนะคะทุกคนนะดูแล้วไม่มียังไม่ขึ้น ขึ้น4ดอก เสียไป2ดอก ได้มา2ดอก นี่ พี่จ้าวันนี้นะจะ ฝ้ากไปเก็บบลูเบอร์รี่ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไม่มีของสต็อกไว้ มันมีลูกค้าสั่งอีก อ้าวออกทางไหนล่ะทำไมรกจัง ไปค่ะคุณฝรั่งรออยู่นู่น นี่ ได้ทางเดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> เอ้ยหน้ากระตักซาซาบ่รู้ว่าเป็นหยังบลูเบอร์รี่น่ะลายอยู่จ้ะดกอยู่ แต่เราทำช้าเอง แต่ว่าจะกลับก่อนแล้วค่ะวันนี้ เพราะว่า คุณผู้ชายรอ เพิ่นจะอยากกลับบ้านแล้ว แห่งเห็ดแห่งซา <laughs> บลูเบอร์รี่นะดกดก ได้ทางเดียวพี่น้องเอ๋ย ข้าเจ้าผู้เพิ่นตักเก่งๆนะเนาะ อยากได้คนหน้าแข็งเด้ <laughs> ไปจ้า เดี๋ยวไปหารถแล้วนะ คุณผู้ชายรออยู่ข้างล่าง มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน นี่เป็นใบกะเพรา เดี๋ยวจะต้องตัดออกแล้วค่ะ เขาจะได้แทงยอดใหม่ นายังเก็บแช่แข็งได้ไม่เยอะ นี่บลูเบอร์รี่ น้องแพมทำความสะอาดโปร นางทำเสร็จแล้วค่ะ ได้2กล่อง นี่ค่ะ
Hello.
Hello Come here. อยู่ไหนอ่ะ
กินข้าวอยู่
อ๋อ กินข้าวอยู่ กินข้าวกับอะไรคะ อ๋อ กินกับลาบ
กินเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
ลาบ เมื่อเช้าทำลาบไว้ให้
เยอะมาก
โอเค วันนี้ ไปแล้วจ้า เมื่อย อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำ พักผ่อนก่อนจ้า ทางนี้ก็จะเอาไว้ทำความสะอาดมื้ออื่น วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ คุณผู้ชายมาจับ มาซื้อ ไอ้มูลี่ กันแดดมาให้ค่ะทุกคน เพราะว่าเวลามานั่งทำอยู่เนี่ย ฝน เอ้ย แดดมันส่องแล้วมันร้อน นี่ค่ะ ออฟฟิศของนาง <laughs> ทำเป็นออฟฟิศ How I can you show me? อ๋อ อ่าฮะ โอเค
But I have to cut this.
อือฮึ อือฮึ
Okay.
โอเค Tack så mycket.
Your office.
Yes, my office. นี่ ง่ายหรอกที่จริงน่ะ เขาซื้อมาเพราะว่า เขากลัวโซฟาเขาโดนแดดค่ะทุกคน <laughs> นี่นะก็เอามา เขาทำเป็นออฟฟิศอยู่ตรงนี้